ครับต่อไปจะได้กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต จตุปัจจยานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ จตุปัจจัย พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ลำดับต่อไปนะครับจะขอเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติได้ถวายไทยธรรมนะครับขอเรียนเชิญท่านแรกนะครับท่านประธานท่านประเสริฐจิตปรีชีพครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ได้ ถวายไทยธรรมกับพระสงฆ์รูปที่หนึ่งนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญ ท่านผอ.วิสุทธิ์บัวชุมครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงรายถวายพระสงฆ์รูปที่สองครับ ขอเรียนเชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายท่านพิสันจันทร์ศิลป์ครับถวายพระสงฆ์รูปที่สามครับ ขอเรียนเชิญท่านเสริฐชยานันตาครับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงรายถวายพระสงฆ์รูปที่สี่ครับ ขอเรียนเชิญท่านณัฐวรรณกันคำครับประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายถวายพระสงฆ์รูปที่ห้าครับ ขอเรียนเชิญท่านนงเยาว์เนตรประสิทธิ์ครับนายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือเชียงรายนะครับ ถวายพระสงฆ์รูปที่หกครับ ขอเรียนเชิญท่านวิโรจน์ชายาครับนายกสมาคมโรงแรม ถวายพระสงฆ์รูปที่เจ็ดนะครับ ขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีเมคาสิริชัยรุ่งเรือง สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายครับถวายพระสงฆ์รูปที่แปด ขอเรียนเชิญท่านนรินทร์โชติเมืองใจล่าครับนายกสมาคมเครือข่ายท่องเที่ยวเชียงรายถวายพระสงฆ์รูปที่เก้าครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านครับ ได้ถวาย จตุปัจจัยไทยทาน แด่พระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปครับ และเดี๋ยวเรารับพรพร้อมกันนะครับ ให้ท่านประธานเป็น ตัวแทนของพวกเราทุกคนในการ กรวดน้ำครับ ทุกท่านรับพรพร้อมกันนะครับ
เชิญทุกท่านได้ตั้งใจ จากน้ำรับพรจากพระสงฆ์ ยะถาวาริวังหาปูลาปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติเอจิตังปฏิตังตุมหังกังคิปเมวะจะมิจตุสัพเพเปรินตุสังกปาจันโทปันนรโส ยะถามณิโชติรโสยะถา ปิโยวิวัจจันตุสัพพะโลเวนัสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีติกาโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันสุขังปะลังโสวัฏละโตสุโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโลโกสุขิโตโหหิสังสเปหิยาติปิสาทาลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสเปยาติปิเตอัตตลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโลกาสุขิตาโหทัสสะสเปหิยาติปิชยสิทธิทนังละพังโสติปะกยัง พลังสิริอายุจะวันโนจะโปขังบุตติจยสวสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิปวันตุเตปวตุสัพพมัง ระกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติปวันเตปวตุสัพพมังคลังระตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุติปวันเตปวตุสัพพมังคลังระกันตุสัพพเทตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเต
กราบพระคุณในเมตตาธรรมพระเดชพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับในลำดับต่อไปครับก็จะได้เรียนเชิญ ท่านประธานนะครับและร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้เกียรติทุกท่านได้เริ่มทำพิธีสรงน้ำพระเจ้าฝนแสนห่านะครับขอเรียนเชิญนะครับ น้ำที่จะใช้สง โดยตัวแทนท่านประธานของเรานะครับ ก็จะมีอยู่สามชนิดครับ น้ำชนิดแรกนะครับเป็นน้ำมะพร้าวนะครับถือว่าเป็น น้ำที่บริสุทธิ์ครับ และหลังจากนั้นก็จะ สรงน้ำพระด้วยน้ำขมิ้นส้มป่อยนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล
ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานัง นันทิ สุกายา อัปปราจิตาปาลังเกสีเสหะยาเนเวมะ อภิเสกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทันติสุปปะตัง ตังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตตัสสุยิตังมังคาจาริสุปตะกินังกายกัมมังวาจา ปะตะกินังปะตะกินังมโนกัมมังปะนิติเตปะตะกินาปะตะกินานิ ละพันตะเถปะทากิเน
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับได้สรงน้ำพระใหม่นะครับซึ่งด้านหน้า ต้นไม้ ต้นจตุบาลจตุรทิศนะครับ ขอเรียนเชิญ และในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีของท่านพระสงฆ์นะครับได้ปักธง เกณฑ์ทรายตามราศี ที่ทาง ทุกท่าน ได้เดินทางมาจากในลำดับต่อไปครับ
ขอบคุณทุกท่านครับ ท่านประธานในพิธีรวมถึง คณะข้าราชการท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายทุกๆท่านนะครับ ถือว่าวันนี้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วม สืบสานต่อยอดประเพณีปีใหม่เมือง หรือว่าประเพณีสงกราน ของไทยเราครับ และอีกหนึ่งความเป็นสิริมงคลครับที่เราจะ ได้ขอพรนะครับจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ได้รับ เมตตาธรรมนะครับจาก ทาง เจ้าอาวาส วัดกลางเวียงนะครับได้นำพระเจ้าฝนแสนหามาประดิษฐานที่ดอยโต๊ะแห่งนี้คือ พี่น้องประชาชนของเรา คนเจียงไฮ้หรือว่านักท่องเที่ยวครับได้มีโอกาสมาร่วมสรงน้ำขอพร ในการก้าวเข้าสู่ปีใหม่เมืองครับประเพณีปีใหม่เมืองและก็เปรียบเสมือนปีใหม่ไทยด้วยนะครับเมษานะจะเปรียบเสมือนปีใหม่ไทยนะครับ มกราเนี่ยสามสิบหนึ่งมกราจะเป็น ขึ้นปีใหม่สากลทั่วโลกครับแต่ว่าเมษานะหรือว่าประเพณีสงกรานต์ของเราจะเป็นปีใหม่ไทยและจะเป็น ประเพณีหรือว่าประเวณีปีใหม่เมืองของคนเหนือของคนล้านนาและก็ของคนเจียงไฮ้ของเราด้วยนะครับซึ่งในวันนี้ทุกท่านได้มาร่วมพิธีการสำคัญนี้ก็ถือว่าจะได้เป็นสิริมงคลได้รับพรนะครับจากพระเดชพระคุณเจ้าที่มาอาราธนาเจริญพระพุทธมนต์นะครับให้กับทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้ รดน้ำหรือว่าสรงน้ำนะครับพระเจ้าฝนแสนหาแล้วขอเรียนเชิญณอธิษฐานนะครับเราไปสรงน้ำ เสาหลักเมืองของเจียงไฮ้ของเราครับ และหลังจากที่สรงน้ำเสาหลักเมืองแล้วทุกท่านครับมีจุดบริการตุงล้านนาตุงที่สองราศีท่านสามารถนำตุงครับมาปักที่กล่องทรายตามราศีของท่านได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นเสาหลักเมืองนะครับว่าจะเป็นกล่องทรายที่สองราศีที่ท่านสามารถแวะเวียนมาแอวแวะเวียนมาเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านหรือว่ามาร่วมสืบสานประเพณีปีใหม่เมืองของเราได้ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเลยนะครับตั้งแต่หนึ่งเมษายนถึงสามสิบเมษายนเลยสามารถแวะเวียนกันมาได้และในช่วงของวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเมษายนต่างวัดก็จะมีพิธีต่างๆที่จะร่วมสืบสานและก็เป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่เมืองของเราโดยนะครับใครที่ว่าเว้นจากภารกิจหรือว่าอยากจะพาครอบครัวพาลูกพาหลานมาร่วมทำบุญมาร่วมสืบสานประเพณีกัน มาร่วม สร้างสารสัมพันธ์ไมตรีในครอบครัวนะครับในช่วงของวันครอบครัววันที่สิบสามเมษายนโดยเชิญแวะเวียนมาที่วัดกลางเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายของเราได้พิธีการวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอ มีความสุขและก็สนุกสนานตลอดทั้งเดือนเมษายนตลอดตลอดทั้งประเพณีสงกรานต์ล้านนามหาปีใหม่เมืองของเรานะครับวันนี้ครับผมวัชรวีจิรพัฒนาบุญจาก